ใครที่มีปัญหาลมพัดและประตูดังแบบนี้ต้องเอากันชนสแตนเลสตัวนี้ไปใช้งานนะครับในนี้มีน็อตแถมมาให้แล้วก็มีกาวสองหน้าแบบเหนียวแถมมาให้ในชุดตัวกันชนเป็นสแตนเลสแท้ 100% นะครับไม่ขึ้นสนิมแน่นอนส่วนตัวแม่เหล็กนี้บอกเลยว่าโคตรแรงนะประตูห้องน้ำใครหรือว่าประตูบ้านของใครนะครับที่มีปัญหานะครับเวลาลมพัดนะครับเนื่องจากว่ากลอนมันอยู่ข้างในนะตัวนี้ช่วยได้อยู่ในงบไม่เกินหลักสิบครับตัวนี้โคตรถูกนะบอกให้เลยใครที่เจอปัญหานะครับการติดตั้งก็ง่ายนิดเดียวนะครับไม่ต้องเจาะน็อตใดๆเลยใช้เป็นกาวสองหน้าที่แถมมาให้ติดลงไปได้เลยใช้กาวสองหน้าติดไปด้านหลังของตัวทางฝั่งแม่เหล็กและก็ตัวทางฝั่งสแตนเลสแผ่นเรียบจากนั้นก็เอาทางตัวแม่เหล็กไปติดกับวงกบประตูแบบนี้ใช้มือกดลงไปนะครับเพื่อให้กาวเนี่ยยึดแน่นได้ดียิ่งขึ้นจากนั้นก็เอาแผ่นกันชนที่เป็นแบบเรียบไปติดกับบานประตูของเรานะครับเล็งให้มันตรงกันกับตัวแม่เหล็กนะครับแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วบอกเลยว่าโคตรดีโคตรแรงโคตรแน่นจบปัญหาประตูดังเวลาลมพัดด้วยงบหลักสิบเท่านั้นนะครับสินค้าอยู่ตะกร้าล่างซ้ายมือรีบจัดเลยครับ